ทางเว็บไซต์ โคจินเทคิไบมาโตเมะ ดอท บล็อก ดอท เจ พี จากประเทศญี่ปุ่นนั้นนะครับ ได้ทำการลงข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของ All New Honda ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ อาร์ รถซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่จากทางค่ายปีกนก ที่เป็นกระแสข่าวมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ ว่ามันกำลังถูกทดสอบกันแล้วนะครับ ก่อนจะเตรียมเปิดตัวกันในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้างหน้านี้ โดยการทดสอบตัวรถ All New Honda ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ อาร์ ในตอนนี้นั้นนะครับ ทางแหล่งข่าวได้อ้างอิงว่ามันเป็นการทดสอบตัวเครื่องยนต์และฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถ โดยเฉพาะพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับการช่วยเหลือในการขับขี่ต่างๆ รวมไปถึงทดสอบในเรื่องของชุดแฟริงรถที่จะมีผลต่อการทำเอโรไดนามิกด้วย ซึ่งรูปร่างหน้าตาของตัวรถนั้นนะครับ มีการวิเคราะห์แล้วว่ามันน่าจะใกล้เคียงกันกับ All New Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ รุ่นพี่ที่เปิดตัวกันไปก่อนหน้านี้ โดยประเด็นสำหรับในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับของ All New Honda ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ อาร์ นั้น คาดว่าจะเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft ที่มีขนาดความจุประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับ และฟีเจอร์ต่างๆนั้นทางสื่อของต่างประเทศก็ได้คาดการณ์ว่าจะมีระบบกระเดื่องกดวาล์วแบบใหม่นะครับ Finger Front Roller ที่จะมีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยเป็นไปได้ที่จะมีการยกเอาฟีเจอร์อย่างระบบคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire ที่ถูกพัฒนาปรับปรุงกันมาใหม่ พร้อมโหมดการขับขี่ใหม่ และ Honda Selectable Torque Control นะครับ หรือที่มีตัวย่อว่า เอส เอส ที ซี มีหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที นะครับ ระบบ Smart Key ระบบช่วยในการออกตัวอย่าง Launch Control รวมไปถึงนะครับ น่าจะมีการติดตั้ง Winglet ที่ Fairing ด้านหน้ามาให้ เหมือนกับรุ่นพี่อย่าง ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ ด้วยนั่นเองครับ และอีกประเด็นนะครับที่น่าสนใจก็คือ มีความเป็นไปได้ที่ทาง Honda เองนั้นจะพัฒนาเฟรมรถมาใหม่ ให้มีน้ำหนักที่เบาลงกว่าเดิม สังเกตได้จากรถหลายๆรุ่นของทางค่ายในช่วงหลัง ที่พวกเขาเองได้ทำการเปลี่ยนเฟรมแบบใหม่นะครับ ที่มีคุณสมบัติแข็งแรงและยืดหยุ่นกว่าเดิม แต่ในทางกลับกันนั้นกลับมีน้ำหนักที่เบาลง ดังนั้นแล้วกับรถในแนวสปอร์ต replica อย่างนี้ ก็ถือว่าน้ำหนักตัวรถนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากเหมือนกันครับ โดยเฉพาะว่ามันจะเป็นรถสำหรับการแข่งขันในรายการ World Super Sport ด้วยนั่นเองครับ ดังนั้นแล้วก็เชื่อว่าทาง Honda เองจะจัดเต็มกับรถรุ่นนี้อย่างแน่นอน